สำหรับนักเรียนตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเริ่มของการเรื่องของการสอบ O-NET ด้วยนะครับทำให้ครูนักเรียนที่เข้ารับการตรวจ ATK อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเตรียมพร้อมการเข้าสอบ O-NET ในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ครับ ไปกันที่วัดมหัตตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในตำบลหาดใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้ตั้งจุดบริการตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกให้กับประชาชนในชุมชนด้วยชุดตรวจ ATK หากผลเป็นบวกจะตรวจซ้ำอีกครั้งด้วยวิธีการ RT-PCR โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและทราบผลภายใน 30 นาทีหลังจากจังหวัดสงขลาพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นสาเหตุคาดว่ามาจากการรวมกลุ่มสังสรรค์ในช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาประกอบกับใกล้ถึงวันวาเลนไทน์และการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำให้วันนี้นะครับมีครูและก็นักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล 5 มาเข้ารับการตรวจอย่างต่อเนื่องเพื่อนำผลตรวจเป็นหลักฐานยื่นต่อเจ้าหน้าที่ในวันที่สอบครับ
โดยวันนี้ครับมีผู้เข้ารับการตรวจเชื้อทั้งหมด 326 คน พบผลเป็นบวก 11 คน ขณะนี้ก็เข้าสู่กระบวนการรักษาของโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เด็กชายปนวัฒน์หวามาครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาล 5 บอกว่าที่มาตรวจโควิด -19 ครั้งนี้ก็เพราะต้องการความมั่นใจให้กับตนเองและคนรอบข้าง ซึ่งสถานการณ์โควิด -19 ครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยตนยังคงต้องเรียนในรูปแบบออนไลน์ แล้วก็คาดว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับมาเรียนออนไซต์ได้ตามปกติครับ นี่เดี๋ยวนี้ก่อนจะมีการสอบก่อนจะมีการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องมีการตรวจ ATK ก่อนนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนั่นเองนะฮะ
ที่ผมมาตรวจโควิดนะครับ เพราะว่าต้องการความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างครับว่าผมไม่ติดเชื้อโควิดครับ แล้วก็อยากไปโรงเรียนครับ เพื่อที่ได้เจอหน้าเพื่อนๆแล้วก็ครูครับ แล้วก็การเรียนออนไซต์ครับ เรียนง่ายกว่าออนไลน์ครับ เข้าใจง่ายกว่าครับ
ด้านนางกรวรรณนวลละอองคุณครูโรงเรียนเทศบาล 5 ก็กล่าวว่าวันนี้ได้นำนักเรียนมาตรวจ ATK ครับเพราะต้องนำผลตรวจไปใช้ในการสอบ O-NET ในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ประกอบกับสถานการณ์โควิด -19 ที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ทำให้ทางโรงเรียนยังคงต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ต่อไปพร้อมขอความร่วมมือนักเรียนและผู้ปกครองให้ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับให้ดูแลตนเองและก็ครอบครัวให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ครับ
นี่น้องๆถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับไม่กลัวเลย
ใช่
เพราะว่าเด็กยุคนี้ก็ต้องผ่านการฉีดวัคซีนนะแล้วก็ตรวจ
ครับ
ATK
เรียนมาตรวจ ATK นะคะ เพื่อที่จะนำนักเรียนไปสอบ O-NET ที่โรงเรียนเทศบาล2ค่ะ นักเรียนเราสอบทั้งหมด 100% นะคะ แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ของการเรียน ในระบบของโรงเรียนเทศบาล 5 วัดหาดใหญ่เราใช้โปรแกรม Google Meet ทั้งโรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.6 ค่ะ นักเรียนก็เรียนที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ เรามีโอกาสว่าถ้าปีการศึกษาหน้าเราอาจจะต้องได้เปิดเทอมค่ะ หรือไม่ก็ออนไซต์นะคะ บอกนักเรียนตลอดเวลาเลยว่าไอ้ลูกเว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ สวมแมสก่อนออกจากบ้าน ไม่ไปสัมผัสผู้อื่นนะคะ แล้วก็ คือไม่ไปเที่ยวในสถานที่แออัดนะคะ คือ คุณครูทุกท่านนะคะ พยายามพูดหรือว่าเราจะมีเครือข่ายผู้ปกครองอะค่ะ คือทางโรงเรียนก็จะมีข่าวสารจากเทศบาลหรือข่าวสารทั่วไปนะคะ แล้วก็จะลงไปในเครือข่ายผู้ปกครอง แล้วก็เครือข่ายของกลุ่มไลน์ห้องเรียนด้วยค่ะ
นี่แหละครับทั้งคุณครูและก็น้องๆก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับอย่างไรก็ตามครับเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ยังคงเดินหน้าตั้งจุดคัดกรองให้กับประชาชนในชุมชนอย่างต่อเนื่องเพื่อลดการระบาดของเชื้อโควิด -19 นั่นเองครับ